น้อง3ขวบมีน้ำมูกนิดหน่อยแม่ไอนานๆทีนะคะไม่มีอาการอื่นนะคะชอบเป็นตอนอากาศเย็นแบบนี้น้องเป็นภูมิแพ้ไหมคะแม่โบอากาศที่มันเย็นแล้วขี้มูกเราไหลเรารู้สึกว่าเราตันดังไหมร่างกายกำลังแบบปรับตัวอุ่นอากาศที่มันเย็นๆนะคะเนาะให้มีความอุณหภูมิพอดีพอเหมาะเข้าไปในรูจมูกทีนี้ถ้าสมมติมันเย็นมากๆร่างกายมันจะปรับตัวนะคะทำให้เส้นเลือดมันมีการที่บวมตัวขึ้นมีการสร้างน้ำมูกเกิดขึ้นน้องก็เลยมีอาการคือครืดคราดครืดคราดนะคะบางคนก็คือมีน้ำมูกนะคะไหลย้อยออกมาหรือว่าบางคนมีอาการไอนะคะด้วยอากาศที่มันเย็น มันสามารถที่จะเจอได้แต่ถ้าน้องไม่มีอาการอะไรเลยแต่ว่าเย็นปุ๊บน้องเป็นแบบนี้สิ่งที่ทำได้คืออะไรคะให้ความอบอุ่นกับร่างกายให้ความอบอุ่นกับร่างกายนะคะแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับโพรงจมูกเพิ่มความชุ่มชื่นคืออะไรคะน้ำเกลือเพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับโพรงจมูกเขาหยดน้ำเกลือสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกหรือว่าน้ำเกลือล้างจมูกให้ลูกเพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นหรือก็ให้น้องหาจิบน้ำถ้าสมมติน้องแบบ1ปี3ปีจิบน้ำอุ่นดื่มน้ำเพื่อทำให้ทางเดินหายใจค่ะมันมีความชุ่มชื่นแค่นี้คิดถึงว่าน้องเป็นภูมิแพ้จมูกไหมเด็กที่เป็นภูมิแพ้จมูกอะค่ะจะต้องบอกเลยว่าโพรงจมูกเขาจะมีการนะคะเนาะอยู่ตลอดเด็กที่มีภูมิแพ้จมูกเขาจะมีความอยู่ที่จมูกตลอดเวลาแล้วก็เวลาที่เขาเป็นหวัดเขาจะเป็นมากกว่าเพื่อนคนอื่นยกตัวอย่างเช่นเด็กๆคนอื่นเขาเป็นหวัด3วัน5วันหายลูกฉันพระเจ้าหายกี่โมง7วัน14วันก็ยังไม่หายหายไปปุ๊บกลับมาอีกแล้วหายไปปุ๊บกลับมาอีกแล้วหายไปปุ๊บกลับมาอีกแล้วนะคะเนาะเป็นบ่อยเป็นมากเป็นสุดจัดประหลัดบอกแล้วก็ไปเจอปัจจัยกระตุ้นไม่ว่าจะเป็นแป้งฝุ่นไม่ว่าจะเป็นแบบฝนตั้งเขาไม่ว่าจะเป็นแบบหนาวหรืออะไรใดๆนี่นางจะแบบเหมือนกรมอุตุนิยมมาแล้วค่ะมาแล้วนะคะเนาะไอจามน้ำมูกมาแล้วกรมอุตุนิยมวิทยานะคะพยากรณ์อากาศโดยโพรงจมูกลูกแบบนี้ค่ะคุณแม่ขานะคะแล้วก็เวลาที่แบบเวลาเป็นหวัดเป็นเยอะเป็นแล้วก็กลับมาเป็นอีกเป็นแล้วก็กลับมาเป็นอีกเพราะว่าเยื่อบุโพรงจมูกมันมีการอักเสบเวลาที่เยื่อบุโพรงจมูกมันมี นะคะการกับเชื้อตัวใหม่ๆที่จะเข้ามามันก็จะน้อยลงดังนั้นลูกก็เลยจะเป็นหวัดบ่อยซึ่งถ้าสมมุติว่าแม่กังวลใจถ้าแบบนี้ต้องไปตรวจ